วันนี้เราจะมาดูวิธีเปิดบัญชีซื้อขายในแอป ดี เอ แบบง่ายๆ รับรองว่าทำตามได้ไม่ยากแน่นอนครับ อย่างแรกเรามาเข้าที่หน้าแอป จี เอ็ม ไอ กัน แล้วเลือกปุ่ม Create New Account ข้างล่างได้เลยครับ เลือกแอปเทรดที่ต้องการ โดยคลิปนี้เราจะขอแนะนำการเปิดบัญชีซื้อขายบนแอป ดี เอ นะครับ หลังจากนั้นเลือกประเภทบัญชีหลักที่เราต้องการที่จะเทรด หากเทรดเองให้เลือกที่บัญชีแรก Self Trade ได้เลยครับ เลือกประเภทบัญชีที่ต้องการ โดยจะลองเลือกเป็นบัญชี Standard ให้ดูกันก่อนนะครับ เลือก Leverage ที่ต้องการ ถ้ามี ไอ บี Code ก็ใส่ลงไปตรงนี้ได้เลยครับ หลังจากนั้นกดปุ่ม Create เพื่อดำเนินการต่อได้เลย เท่านี้ก็จะได้บัญชีซื้อขายบนแพลตฟอร์ม ดี เอ กันแล้ว โดยสามารถเช็คได้จากชื่อบัญชีที่ขึ้นต้นด้วย ดี เอ ด้านบนบัญชีที่เราสร้างนี้ได้เลยนะครับ เทรดกับโบรกเกอร์ชั้นนำ ปลอดภัย สบายใจกับ GMI Markets